สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
หลังจากกินข้าวเช้าแล้วนะครับผมต่อกัน EP 2นะครับผม
มาเก็บ
ของคลิปประจำวันที่
16
16 เมษายน 2568 ครับผม พอแล้วพี่น้อง ลุยกันเลย พิกัดเก่าพิกัดเดิมครับผมช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
เห็นบ่ล่ะ เอากล้องมาจ้องไว้
เดี๋ยว ป่าทางแดงหรือว่าหลังเขื่อนคือเก่าเนาะ
แม่นจ้ะจ้ะ ออกเป็นหมเป็นหมองเป็นบอนเนาะ ไม่ได้ออกทั่วป่าเด้อค่ะ
อุ้ยผุนดอกไง ผุนห้างดอกไงผุน
โอ้ย
หมวนปลาดุดปลานะครับอุ้ยเสาเดือนไปเห็นดอกคุณ ข้างหลังเดี๋ยวสิบอกออกมาก่อน <laughs>
<laughs> โอ้โห
พุ่นนะดอกข้างหลังเจ้าปูนมีต้นไม้พุ่นนะ เห็นบ่
โอ้
อุ้ยแต่เด้สองพุ่น สองเด่น
มาไกลๆบ่
เอาเลยเก็บเลยนะ
อุ้ยสาม
เขาไปนำยากยากเลย พุ่นอ่ะสามต้น
สี่
อันนี้มองมือเจ้าเก็บแล้วบ่ มองมือเจ้าคำไป
โอ้โห
มีแต่ดอกสุดยอดเลย ยุ่ง กำลังขึ้น กำลังฝนต่อ ไปข้างเอา
อุ้ยเอียง
หมด
แมงมัน
นี่นะ
ก็เออแมงมัน
โอ้โหเหลืองอุ่น
โอ้ยกอดีครับตัว
เริ่มต้นตีตาที่สองเนาะ
แม่
ไป ตีต่อ
แจงตาพี่น้องมาหลายขนาด
<laughs> เอาตื่นเช้าได้เฮ็ดหลายพี่น้อง
โอ้ย
ตื่นสายได้เฮ็ดน้อย
<laughs> โอ้ขนาดใส่ยากันยุงเลยนี่ เอาไปอยู่เลยยุงหลายแฮะ
ยุงหลายแห้ง
เออโอ้ยมีแทงขาโอ้ย
เอา
จะเป็นเป็ดแห้งเลยเว้ยมันดื้อมันดื้อ ดื้อกระตาเจ้าของ
อุ้ยเกือบเหยียบเป็นแถว
งานกายแห้งเนาะ เหยียบแล้วนี่โอ้ย แต่อยู่บ่เป็นหยัง นิดหน่อย เรียงกันมาเลยเนาะ
เรียงกันมาเป็นแถวเลย
อุ้ย
อย่างไม่ได้น้อย ไม่ต้องหลาย
ถอดถุงมือจ้ายากันอยู่
เนี่ยยากกำลังฝนตก
จอยเนาะ
ดอกนึงนี่คุณ กำลังเห็นในตอง
เอออยู่แต่ตรง เสียงอะไร เสียงหยังบิน
ยังเราพี่หู <laughs> นี่ที่ดอกนึงนะ เดี๋ยวตกใจได้ และนี่จากเนี่ย
โอ้ย โอ้คือกันเด้อ เขาไม่เชื่อ
โอ้ยงงกันถึงเลย
เขาว่ามันตั้งแต่แป้นเลียนใส่ เลียนนี้
โอ้ยเป็นแถวพี่น้อง
แป้น
ตาไป
มาถึง
โอ้โหเป็นแถวเลย นี่ดอกงามเนาะ
นี่นี่ โอ้ผมได้ดอกไง
นี่ดอกไงเอาแต่คุณก็
พี่ออกมาพี่เด้อ มา
ดอกไงก่อน
เก็บมา
ตกใจ ปึ๊ดนี่ โอ้คุณ
โอ้ยสวย
สอง
โอ้
ถล่มเทิงเดือนเด้อ ได้บลมบ่แม่นเช้าเดือนเด้
นี่ ให้มาสิ
เด้หมองตา
ให้หมองตา
คุณ
ให้
พี่หน้าตาคุณ
โอ้ยไอ้เหี้ย
มา โอ้ยติดแถวแถวเลย เป็นของเงาเลย
เห็นบ่เนาะ
ไล่ตานี่ด้วยครับผม มาขี่มึงด้วย
ตะกล่องได้เห็นเห็ด มันเก็บบ่เห็นเห็ดเลย
โอ้ฝุ่นแล้ว
ตาลาย ให้
อู้ ไป พุ่น
โอ้ยพี่
พี่คนพี่คน กล่องจับมาเลย อย่า เดินยาวเลยครับผม
ลายตา
ลายตาเนี่ยเด้อ
สองดอกนี่ ขาบ่ใหญ่ปานใด ขาจอยแต่ขายาว
อ๋อเป็นแถวอีกแล้ว
แดดออกแดดออก แดดออกแล้ว
อุ้ยนั่ง
โอ้ย
เป็นแถวก็ได้พี่น้อง เป็นแถวยาวแล้ว
นี่เป็นไงสิ
โอ้ย
เนี่ยหยากแน่เด้อจ้ะ มันสิมีแดดแน่
กับหญ้าต่ำๆเนาะ
แดดกับ
บางเทื่อหญ้าเพิ่นก็สิบังกล้องเนาะ
แม่นจ้ะ
กล้องก็สิจับภาพแน่ บ่จับภาพแน่
โฟกัส เมื่อละบ่ เห็นแดงๆอยู่ลายตาหมดละ
ดอกงามตัวนี้ สุดยอดเลย
ดอกใหญ่ขายาวเนาะลูกพี่
ยางยาวจังหน่อย
แม่น หกแห้งจ้ะ น้ำหวายหลายแห้ง นี่บาดแล้วนี่เจ็บรู้สึกเลย
ดีนางดอกหนึ่ง
สอง
สอง สาม กำลังออก
นี่ฟังนี่กำลังออก
กำลังขึ้น พ่อใหญ่เห็ด พูดหน่อยขายาว
เอ้ย เอาออกมาได้จ้ะ ขาหัก
งาน หน่อยขายาวขนาดนี้
หน่อย
โอ้ ฝนตก
โอ้โห
แต่ละดอกเนาะ
แต่ละดอกงามแฮง
เบิ่งดอกพ่อใหญ่ได้มา มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าเกิดห่างๆเนาะ
แม่น โฮมนี่ห่าง อีกฝั่งหนึ่ง
อุ้ย กำลังขึ้นเลย โอ้ ดอกไหม ปานเห็ดแดงขาลายเลย ยอดเลย ดอกนี้
โอ้ย ขาหน่อย อู้ สองกันตัวเนี้ย เป็นคู่ เป็นคู่
เห็ดฟังห้วยนะแม่
อุ้ย นี่หน่อยมันขึ้น จุ่มๆเลย
อุ้ย
มาใส่น้ำเงิน
บ่แม่นแฟนเจ้าติ
บ่นะ
โอ้ย อายุประมาณ 30 เลย
ผู้สาว
แสดงว่า
แต่พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่ ค่อยๆหาเอาไต่ต้อง
กินแบบบ่าย ดอกเช้านี่หมดแล้วเด้อจ้ะ คนหลาย
เสียงฟ้าฮ้องหึมๆเลย
อืม เล่มเอา
ไม้นี่มาบ่ทันเพิ่นเนาะ
เอาไง
ไม้นี่หลายแห้งเป็นแดงๆเมื่อวานนี่มาบ่ทันเพิ่นมาเพิ่นเอาจนว่า ขาลายขม
อีกชนิดหนึ่ง
ออกแล้วออกไม่เลย
ไปก่อยเอาไปก่อย
หวายก่อยแสบขนาด
แมน
อ๋อขาลายขมออกพี่น้อง
โอ้โห
นี่แสบแต่ได้นี่ขมแบบมีรสชาติ
พี่น้องขมคือเห็ด
อุ้ยดอก
โอ้ยพงพ่อใหญ่
งามแฮง
ปาด
โอ้โห
เนี่ย
เบิ่งพี่น้อง
ก่อยก่อยก่อย
ก่อยแสบได้นี่
โอ้โอ้โอ้
ใส่ไปนำบ่ได้
มีไต่ต้องอยู่นะเอาแต่ตัวโผเนาะ หาบ่
โอ้ยตุลุตุลิอยู่
ให้ขา
หาบางทีที่ตรงนี้อีกแล้ว อุ้ยแม่ยายนั่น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 
นั่นนั่นนั่น
นี่นี่ยายนี่ตรงไหนนี่นี่นี่ อุ้ยอีก
นี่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 
นั่นนั่นนั่น
เดินมาพี่ มันเอาพี่ เพี่ยพี่
อู้บ่ต้องหนา โอ้โห
ฮะ มันออกอยู่ใต้ตอง
เตะตัวออกให้ดีนะเปิดเห็นเปิดเห็นเลย
มันออกบ่ได้ไงมันค่ะ
ขาเหงาลงพวงเลย
เน่าจ่อย นี่
มันเหยียบมันหมดแล้ว
ไม่รู้เลยนี่
มันดี อยู่ใต้ท้องให้ดีซะเดียว
แย่กับบ่ได้ได้ตองนะแฮะ ดังลูกหน่วยแยงเนาะยายตกใจ
មើ
มือหายาย
មើល បានច្រើនឡាហើយ ស្អី
อ่ะ ฮะอีหยัง
បាន ទៅជ្រើសហើយ
อีหยังยาย
អូបានតិចយើងបានហ្នឹង
แดดเหลื่อม
โอ้
เห็น
คือแดดคักแต่เอาแห้งมานี่
นี่ โชว์ดอกสามดอกนิดหน่อย เอาดอกเอาไว้ไงเอื้อออกบ่ได้ค่าต้นไม้นิด
บ่หน่อยได้นั่งขาบังเงาเลยเจ้า
เออบาดคอ โอ้ยหน่อยๆเนี่ยเต็มเลยแหม
นั่นเห็นบ่กำลังขึ้นเห็นบ่
ลูกเขาเลิกแล้วดิ มาลองเบิงมาลองเบิงนะพอได้แกล้งอยู่หวะจ้า ค่ะพี่
เดี๋ยวรถเข้ามาเลย
บอกจะบอกว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่หูทางข่อยบ่หูทาง ห้องคือ
เสียงฝ่าห้อง
ห้องคำรามดีแท้
ตกไปเลยให้เฮ็ดออก
ดินพอ อยู่ไต่ตองไต่ตองอุ้ยไต่ตอง
ขาเงาเลยหน่อย นั่นขาเงา มันคือลมมาแห้งสิเนาะเฮ้ยนะ เสียงลมนะคือแห้งแท้
ทิ้งดมสู่ โอ้ยมืดแล้วจนได้เปิดไฟอีกแล้ว
เดี๋ยวจะได้เปิดไฟ อุ้ยน่า โอ้
ว้ายสาม
โอ้ของกับจับปังเสือเบิดเลย ใส่แล้วเก็บเลย
โอ้ยขาได้เอาบ่ได้แน่น บานบาน
ดอกงาม มาพอปลาตุกแล้ว
ตุกขาบอยู่
ก่อนปลาตุกกำเต็มมือเลย
สวัสดีครับ
อุ้ยงามแหงเนาะ
สวัสดีครับ โอ้
สุดยอด
ปีใหม่หาเห็ดจะในป่าอยู่เลยครับ
ดอกเดียวบ่
โอ้โหดอกงาม
โอ้โห
ขาลังการ มีแต่ขายาวๆเลย
เป็นปีดินเพิ่นหญ้าเพิ่นอันนั้นหยังก็เอิ้นหยังก็ใบตองเพิ่นหนา นี่ใส่หน่อยเนาะ
ได้อยู่
หน่อยเนาะ นี่
ดอกละงาม
อยู่ใต้ตองเอ้ย นี่เด็ก เออเพิ่นขึ้นบ่ได้ไง โอ้ยจนว่าขาเพิ่นอันนี้หมดเนี่ย
เปื่อยหมดเนาะ
ว้ายมันหมด โฮมนี่กำลังขึ้น
บ่นี่เด้อขาเหงาลงสวงเลย
แม่นได้อยู่เด้อนี่ โฮมนี่นี่ โฮมนี่กำลังขึ้นโอ้ย เป็นโฮมเป็นโฮมไป โอ้ยุ่งขันเฮาอยู่นิ่งๆบ่ได้ได้ยุ่งหลายแฮง
บ่ายแล้วว่าแต่คนกลับไปเลยเนาะ
เออมื้อนี้เขา
เต็มป่าเลย
มื้อนี้มื้อร้ายเด้นี่เด้ มื้อนี้มื้อเฮ็ดออกหลายแฮง นี่ ก็เลยแบบคนอยู่หมู่บ้านเนี้ยเงียบแห้งเนาะ
เงียบ บ่ายมาก ช่วงบ่ายเงียบเลย ค่อยๆเนี่ยมันค่อยหาก็เห็นอยู่เนาะไต่ต้อง
แม่นจ้ะ โอ้ยกว่าสิพออีกดอกหนึ่งย่างจะได้ว่าปวดขาหมด ไงแหละ
ช่วงบ่ายจังซี่เนาะ
แม่นจ้ะห่างแห้ง
มาแต่เช้าก็สิพอแน่อยู่ อ๋อออกจากป่าแล้วครับผม อุ้ยเอาแห้งมือนี่
แม่นค่ะ
ฝนที่ตกเอาแห้งแบบหอนสุดยอดเลย
หมานคือเก่าแต่ก็อยากยากๆแน่เนาะช่วงบ่ายเพราะว่าพี่น้องบ้านเฮา
เมื่อยแน่แหละมันฮ้อน
แม่นเพิ่นมาหลาย
ช่วงบ่ายนี่คือช่วงเก็บตกเนาะ
แม่นค่ะ
เก็บตก
มาเช้าก็ได้หลายมาสายก็ได้หน่อยคือเพิ่นว่าล่ะ
ตื่นเช้าได้เฮ็ดหลายตื่นสายได้เฮ็ดน้อยครับผม <laughs> คำขวัญคนหาเห็ด โอ้ยเมื่อยคักหน้าแลหน้าดำกันเลยทีเดียว
โอ้ย
มื้อนี้
ปิดไฟแน่อ้าย
เอาแห้งเนาะ ไปกลับบ้านก่อน ฝนที่ตกละกลับบ้านก่อนเราจากป่าก่อนแล้วครับผมเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมในคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า โอ้ย แหละ